สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาพบกับ กระผม บัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิป สู่ขวัญให้กับคนเกิดวันพฤหัสบดี นะครับ เนื้อหาสาระท่วงทำนอง จะเป็นอย่างไร ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังณบัดนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสีสิทธิพระพรบวรเวนวิเศษอติเรกเตโชชัยมังคลา มหาสิริมังคเลศปฐมเหตุแห่งมหามงคลดลบันดาลให้ องค์จอมไทยพระอิศวรประมวลมาตกแต่งสาบสันแบ่งมาจุติ เป็นเทพยดานมประคอจากฤาษีสิบเก้าตนลงมาเกิด แสนประเสริฐเลิศลำปันคำแก้วหน่วยมันนี เกียรติศักดิ์ศรีของเจ้า คนเขาได้ย่อยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หักเจ้าแรงเศร้าบ่ให้ยาม ตามทำนองของเจ้าสิเป็นใหญ่เด้อทางไก่สิได้ไปตามทางย่างไปอย่าไล่ลางลางเถื่อไป ทางหน้าเกิดราคา สูงยิ่งสิเป็นจริงแท้แท้คือเจ้าได้มันหมาย ขอสาธยายในมือนี้มีน้ำว่า มีนามว่าอะไรก็ใส่ชื่อเข้าไป ขอสาธยายในมือนี้มีนามว่า คนดีจัดบายสีอวยชัยให้ลังไหลห่มเห่าเอาเลิกดีในวันนี้ พฤหัสชัยศรี ที่ลำค่าให้เจ้าสมปรารถนา โชควาสนาและสาตา เจ้าหอดแล้วมาถึงแล้วละพอคุณ บุญเจ้ามาหอดแล้ววันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสมหัวใจเลือแสนเกิดสู่แดนภัยพื้น หลายวันคืนล่วงเขาจะเลื่อนไว้เดินใสสองมือนี้ซุ่มพี่น้องของเจ้ากะเลามา โมทิตา นำเจ้าอวยพรในวันเกิดแสนประเสริฐเลิศล้ำนำพรให้แม่นอยู่ดี เป็นผู้มีภูมิธรรมแท้สติและปัญญาเกิดเปิดโอกาสให้แล้วปานได้แก้วแม่นขางาม คนติดตามย่อยยองตามคันลองจะลองยศได้ปรากฏทั่วลาสัทธาเจ้าเดือพอเดือ ให้เจ้าเจือให้เจ้าได้ทางไมตรีมีทุกอย่างเวลาอย่างตามทาง มีคนเดินแนบข้างทางเจ้าแม่นสิไป สิ่งจันไรยามาไกล อันโพยพยามาผ่านทางลูกหลานกะแช่มชื่นคืนวันนั้นได้อยู่ดี ให้เจ้ามี เหลือหลนมีแต่คนมาขอเพิงถึงเวลาให้เจ้าได้สมเจ้าปรารถนา มีเมตตาเพียงพร้อมฝูงคนยอมได้ย่อยิ่งเป็นผู้มีความสัตย์จริง อย่าประวิงความเท็จนั้นให้พันภายใดห่างไกล สุขภาพทางกายก็ให้ได้แข็งแกร่งมีแห่งหลายอยู่สบายสะเดือยาสีเผือทางใจนั้น ทุกคืนวานได้สรรสางบุญตามทางที่เจ้าก่อบ่มบารมีให้เพียงพอ ลูกหลานเหลนนั่นขอสิคอยสนแม่นห่มโพ ความโมโหยามาไก่สิงหัวใจให้ลาลอยให้มีแต่ความแจ่มสอยคอยยิ้มก็ยิ้มใจ ถึงวันเกิดแล้วได้ สิหวยใช้ได้ห้องโหเอาขวัญแห่งเจ้าให้มาเข้าแม่นสู่คิง ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญจะไปอยู่กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าลงไปไทยเที่ยวเพิ่นทางผุนขวัญเจ้าไปทางผุนทางลาวหรือพม่า ขวัญได้ยินยาสา ข้าวนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่กรรมปฏิบัติธรรมทางใดแน่เจ้าอย่ายืนแท้แล้ววันนี้ให้เต่ามา ขวัญเจ้าไปเที่ยวข้าหรือสัมมานาให้มาด่วนเจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้เต่ามา ว่ามาเยขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปทางพุนทำบุญทางวันสาลาพันท่องเที่ยวเที่ยวเล่นให้เต่ามา ไปภาวนา อยู่ทำนำนาข้าให้มาด่วนเจ้าอย่ามวนอยู่หันวันนี้ให้เต่ามา ขวัญไปทำการค้าเที่ยวพาลาทางใดหนอขอให้มาสามือนี้วันนี้เด้อพอเด้อ ขวัญเจ้าไปทางพุนทางเวียงจันทน์นั่นกะแมนขวัญไปเที่ยวบางแสนพันธยา พุนบ่อยาลอสาอยู่นาน ไปสำราญทางกำขึ้นถึงเขาดอยใดแหน่ขอให้มาสาพอเจ้าขึ้นเยาเข้าสู่ห้อง ว่ามาเยอะควรเอ้ย แม่นาที่ทางน้ำขันเห็นควันให้เจ้าส่งมาเด้อปูนาคายานาคีนาคนาไม่นำอยู่ว่าทรงควร ว่ามาเยอะควรเอ้ ย ขวัญพ่อ ขวัญแม่ หรือว่าขวัญผู้ใดก็ใส่สื่อลงไป ขวัญนายขวัญพ่อขวัญแม่อยู่ใสก็ให้มาสามือหนีวันนี้ มานำทางคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย หมอพามเอิญจอยจอย หมอพามเอิญจอยจอยขวัญเจ้าให้เต่ามา ขวัญแข้งก็ให้มาอยู่แข้งลีลาขวัญขาก็ให้มาอยู่ขาลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต่ามาโฮม ทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางกลมกิ่วทั้งขวัญคิ้วและขวัญตา ขวัญกายางามดีก็ให้มาสามือหนีวันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ให้เจ้ามาสืบสางทางกุศลผลอยู่สองมาดำรงความถูกต้องประคองไว้แม่นแห่งธรรม อุปถัมภ์เอาไว้ให้ลูกหลานได้เติบใหญ่ให้สนห่มโพไซ ใต้บารมีของพ่อหนีสุขีล้วนได้มวลยิน ว่ามาเยอะขวานเอ้ย กินข้าวผีให้เจ้าหาเขี้ยวมากผีให้เจ้าค่ายให้เจ้าคืนมาได้ท่องเป่าให้เจ้ามาอยู่สืบสร้าง ทางกุศลผลบุญใหญ่ให้สมกับปณิธานของหัวใจ ได้กินทานอยู่สู่มือคือเจ้าปรารถนา ขอให้ขวัญตัวเจ้า คุณพ่อคุณแม่สื่อว่าจังใดก็ใส่ไป ขอให้ขวัญตัวเจ้า สามารถเข้าสู่ห้องของธรรมแท้ยาเปลี่ยนแปลงตัวกระแส สาแล้วพระนิพพานที่ตั้งต่อขอกุศลบุญทรงอยู่สู้ขึ้นแม่นบ่ถอย องค์เทพพรหมบ่น้อยคอยเบิกนำแยงได้แสดงความรักเมตตาเอ้ยอย่าเฉยเด้ออย่าได้ผือภัยแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สู่มืออย่ามีพองขาดเขินคนสรรเสริญย่อยองสมควรเดินทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งสมเจ้าปรารถนา ว่ามาเยือกขวานเอ้ย เออคันแม่นขวัญมาแล้วพามสิเหล่าแถมพรตันเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือหล่น พรมงคลของเจ้าบูชาเอาสิเฮืองหงสิจำลุงอยู่บ่แล้วปานใดแก้วหน่วยมานี พระสัมสัมวิสเทพะสิบเก้าจบครบถ้วนประมวลไหวใสกมล อเนกเต โช ชัยตุภาวังชัยมังคลังสุขังพลังเทิน ครับนี่แหละก็คือบทสูตรขวัญสำหรับ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะ หรือไผทุกนางนายก็ดีแต่เกิดนะวัน พฤหัสบดีนี่ แต่ปีนั้นนะเพิ่นอยากจัด บายศรีสู่ขวัญอายุวัฒนะ นะ ลูกหลาน พร้อมเพียงเฮียงหนากัน เออว่าปีนี้โอ้อยากจัด บายศรีสู่ขวัญวันเกิดนะเพื่อเสริม อายุวัฒนะให้เพิ่นนะครับก็เอาบทนี้ ไปสูตรให้เพิ่นนะหรือว่าพอพามหูว่าเกิดวันพฤหัสบดีนี้เอาบทสูตรนี้สูตรให้เพิ่นครับมันสิเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะ ดีมากๆเลยครับเป็นกำลังใจที่ดีหลายๆ นะครับก็ฝากไว้ครับ ถ้าหากว่า คลิปนี้ดีก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามไว้แน่ สำหรับผู้ที่อยากได้บทสูตรขวัญนี้ไปท่องหรือไปฝึกก็โทรมาครับ โทรมาหากับผมเองนี่ละเอกราชบุญอาจตัวจริงเสียงจริง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง นะอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า หก สี่ หนึ่ง นะก็มาคุยกัน อยากได้แบบใดนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ